สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่าน Hardcore ในเกม The Red ให้คุณผู้ชมกันนะครับ ซึ่งมีการอัปเดตในเรื่องของ Texture ด้วย แล้วก็รูปแบบการเล่นนะครับ บรรยากาศต่างๆ เป็น map จากคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ ไปที่ Hardcore เลยนะครับ ในหมวดนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมผ่านก็จะได้รับตะเกียงด้วยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่าตอนนี้จะเป็น chapter แรกนะครับ แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็น chapter 2ครับผม ลุยกันเลยนะครับ เริ่มกันเลยครับ ช่วงแรกก็ตรงตามทางไปก่อนนะครับ วันนี้รู้สึกว่าท้องฟ้ามันจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ถือเทียนด้วยละกัน สิ่งที่สำคัญคือห้ามพลาดเลยนะครับ หมวด Hardcore ต้อง save พลังชีวิตตัวเองดีๆ อันนี้ผมก็พอจำทางได้นะครับในช่วงแรก เมื่อได้ key หนึ่งนะครับ ก็มาที่ประตูจริงเนาะ ไขตรงกลางเลยครับ ภารกิจเขาจะมีบอกเรียบร้อยเลยครับ มันจะมีประตูจริงซ่อนอยู่ key แรกเสร็จนะครับ ก็มา key สอง key สองจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ บรรยากาศด่านให้ความเป็นไทยมากครับ เข้าไปเลย เจอกันอีกแล้วนะ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ในเวอร์ชันเก่ามันจะเป็นเหมือนห้องโล่งๆครับ เหมือนห้องเวที ตรงนี้น่าจะเป็น safe zone ครับ ได้มาเล่นสักพักหนึ่งครับผม แล้วก็พลาดด้วย ก็พอจำทางได้เนาะ โดนซูมแล้ว เบี่ยงขวาไปเลยครับ stamina ไว้ก่อน ทางออกอยู่ทางขวาเลยครับผม ต้องหยิบกุญแจมาก่อนด้วยนะครับ น่าจะทันนะ แต่ละครอ้อมไกลมาก เห็นมันช้านะครับ มันเคลื่อนที่เร็วนะ safe zone ก่อนละกันชาร์จ stamina แล้วก็บรรยากาศภายในด่านเหมือนมีเสียงวังเวงตลอดเวลาครับ เพิ่มความน่ากลัวไปในตัว warp ครับ มาถึงโซนใหม่แล้วนะครับ ช่วงนี้ให้คุณผู้ชมเดินตามทางไปได้เลยครับผม เข้า warp ไปเลยปึ๊บ มีครับมีอีก มาถึงเทือกเขานะครับ ให้ขึ้นไปด้านบนก่อนครับผม ตามภารกิจที่บอก ก็จะมาเจอศาลนะครับ หยิบกุญแจมา นี่คืออะไร ตัวละครเราอาจจะเป็นนักเรียนต่างประเทศก็ได้ครับ แต่คนไทยก็จะรู้จักกันดีก็คือศาลนะครับ ตามทางไปเลยนะครับ ลงท่อไป ปึ๊บ เข้าไปเลย วาร์ป ต้องหาทางจริงนะครับ ไปทางที่มีแสงครับผม ชนได้เลยครับ ประตูสีขาวไปทางขวาก่อนละกัน นู่นครับประตูข้างหน้าสีขาว มันมีตัวละครเฝ้านะครับ เคลื่อนที่เร็วด้วยนู่นครับตรงนู้นเลย ตรงนี้น่าจะไปได้อยู่ ทันนะทัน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  เสียงมาแล้วหลบว้าว โอ้ย ลอยมาเลยครับน่ากลัวมาก เหมือนผีพรายเนาะ มันจะวนมาหรือเปล่า เสียงค่อนข้างดังเลยครับได้ยินจากระยะไกลเลยเอาเห็นอีก ไปทางอื่นก่อนละกันเดี๋ยวมันจะวนลูป เงียบครับจังหวะนี้ไปเลย ต้องวิ่งแล้วครับไม่มีไฟด้วยนู่นไปฝั่งนู้นครับไปฝั่งนู้น เก็บ stamina ไว้เข้าวาร์ปไปเลยครับฟึบ แต่ต่อมาก็จะเป็นเขาวงกตเนาะอันนี้ด่านเนี้ยน่ากลัวมาก แต่ผมพอจำทางได้นะครับมันจะเบี่ยงขวาอย่างเดียวครับผม ตรงนี้ผมมาครั้งแรกนะครับในด่าน hardcore ผมพลาดรอบนึงตรงผีพายเนาะ ขวานะ ที่จำได้ขวาอย่างเดียว ผู้ไม้หลบได้ อุ้ยมันมี2ตัวนะผีด่านเนี้ย เก็บ stamina ไว้ อันนี้ขวาตั้งแต่จุดเกิดเลยนะครับ เช็ค เขาวงกตพยายามโอ้เจอทางออกแล้วครับเฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปเลยไปเลยออกไปเลยครับ โอ้ยังไงอ่ะไม่ได้เหรอเออได้แล้ว ผ่านแล้วครับผ่านแล้วแล้วก็วาร์ปไปเลยอ๋อโอเค รอดครับรอดรอดอันนี้จะเป็นตะเกียงใน chapter แรกระดับ nightmare นะครับ สว่างอยู่นะ เป็นกันต่อ chapter 2ครับ รอบนี้ชีวิตเดียวนะครับ ผมเคยมาเล่นรอบหนึ่งมันได้5ชีวิตนะครับ อันนี้คือห้ามพลาดเลย จังหวะน่ากลัวมาก ต้อง save เลยนะครับผีสองพี่น้อง หยิบกุญแจมา นะครับส่วนภารกิจ ปึ๊บ ต้องไปตรงกลางก่อนตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหน ที่นี่เป็นป่าเหรอเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ โอ้เว้ยช่วยด้วย ตรงนี้มั้งตรงนี้ safe zone เทียนเทียนเทียน15 orb นะครับรอบนี้ ลดจำนวนลงแต่คือห้ามพลาดเลยนะครับแล้วก็ไม่มีเสาเป็นจุดโฟกัสนะครับมันจะเป็นเทียนอย่างเดียว วนหรือเปล่า ผมว่าจะเคลียร์กลางก่อนดีกว่า ดูจังหวะดูจังหวะ15ลูก โอ้ย cooldown ช้าอยู่ ไป ว้าวโอ้ ไปขอบต่อ อันนี้ต้องใช้จังหวะคล้ายๆฟูทาโอะนะครับ พยายามให้ตัวละคร2ตัวอยู่ห่างจากคุณผู้ชมครับแล้วก็วิ่งไปเก็บ safe zone เขาทำดีนะครับเข้าปุ๊บหยุดซูมเลย โอ้ย หยุด ไม่วนกลับครับไม่วน หรือวน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันอู้มา2ตัวเลยรอบนี้ไปขวาแล้วกัน เหมือนต้องยอมเสี่ยงเนาะ ปึ๊บ ค่อยๆไป ลุยเก็บเลยละกัน ตรงป่าดูดีๆนะ อ๋อแล้วเขาไม่บอกจำนวนที่เก็บนะครับว่าได้เท่าไหร่แล้ว อย่าลืมไปดูที่จุดเริ่มต้นด้วยนะครับ จังหวะนี้ไปเลยเหมือนตัวละครมันจะวนด้วยนะครับคุณผู้ชม มีเปอร์เซ็นต์วกกลับอยู่ เริ่มมาทางนี้ละ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยอู้ทันไหมเนี่ยมา2ตัวเลย เดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บโอ้ติดต้นไม้โอ้ เกือบไปแล้ว เคลียร์ ฝั่งตรงข้ามสวนไปเลยก็ได้ ดูขอบขอบแมปด้วยนะครับอันนี้จำเป็นมาก แล้วก็ตรงกลางรู้สึกผมจะไม่ได้เก็บอันหนึ่ง หรือว่าครบแล้วมีแค่2ลูกเท่านั้น อ๋อมันบอกทางซ้ายคุณผู้ชม <laughs> ขออภัยนะครับเพิ่งเห็นจริงๆ9ลูกแล้ว ผมชินทางขวาครับมันจะบอกมุมขวาล่างพวกจำนวน น่าจะวน อันนี้ไม่วกกลับนะครับ ปึ๊บ อีก6ลูกเท่านั้น นับก่อน10 11 12 13 14แล้วก็จุดเริ่มต้นแน่นอนครับ วนไหมปึ๊บโอเค หลบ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  ติดต้นไม้อีกแล้ว กัดจังหวะยากมากครับต้องหาจังหวะดีๆตัวขาวไปฝั่งโน้น ตัวดำเอ้ย นึกว่ามันไปข้างหน้าวนไปเลยมันเคลื่อนที่เร็วกว่านะครับ เก็บ โอ้ อีก2ลูกเท่านั้น มันจะมีจุดให้หลบหรือเปล่าแต่นี้ไปเลยก็ได้ หยิบ เอ้าอย่าปล่อย3 14สวย จุดเริ่มต้นครับจุดเริ่มต้น ตอนนี้กำลังหาจุดเริ่มต้นอยู่ น่าจะตรงนูนนะ ค่อยๆวนลูปไปแล้วกัน นี่ไงครับเจอประตูสีขาวแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแบบไม่ได้เชสตีม น่ากลัวนะครับจังหวะนี้ มันจะวาร์ปหรือเปล่าโอ้ยเฮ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 ้ย อะไร โอ้โห ขนลุกเลยครับ อยู่ดีก็มีเชสตี้แปลกๆ ไปลาก่อน
Bye, have a great time.
โอเคครบครับผม ด่านนี้ก็จะจบประมาณนี้เลยครับ เหมือนมีวิญญาณคอยส่งเราไปนะครับ พาไปสู่ทางออก หรือไม่จะต้องไปเจอเหตุการณ์ข้างในอีกนะครับ แต่ละครเราก็สงสัยเก่งเนาะเกมนี้ อันนั้นคืออะไรนี้คืออะไร โอเคครับผม เท่านี้ก็จะได้รับตะเกียงเลยนะครับในด่าน chapter 2 ครับ และนี่ก็จะเป็นตะเกียงใน chapter 2 นะครับให้แสงสว่างโดยรอบเป็นสีเขียวครับเป็นตะเกียงที่ให้ความสว่างมากเหมือนกันครับผม และนี่ก็เป็นอัปเดตล่าสุดของเกม The Red นะครับหากคุณผู้ชมสนใจก็มาเล่นได้ครับ มีทั้งความน่ากลัวความท้าทายแล้วก็ได้รับไอเทมด้วยครับผม ไว้เราดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม The Red นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ